อาบูบิลลาฮิมินอชชาอตานุรจิมิสมิลลาฮิลลอห์มานุลรหีมอัลฮัมดุลลอฮิรับบินะเลมินวะ bihi nastain ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي الألهم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาปรานีความจำเริญความโปรดปานและทางนำจากเอกองอัลลอฮฺซุบฮานาหฺวะตาอัลาพระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวที่แท้จริงได้โปรดประสบแด่ ท่านพี่น้องผู้รับชมรับฟังรายการทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการสแสวงหาความจริงท่ามกลางความแตกต่างผมชริพงษ์สเงียมขอรายงานตัวต่อท่านพี่น้องครับท่านพี่น้องครับถ้าผมเนี่ยจะบอกกับท่านพี่น้องว่ามีคนอยู่กลุ่มหนึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยละหมาดทําอิบาด,ดละหมาดมาราทอนหมายความว่าทําอิบาด,ดละหมาดอย่างมากมาย ถือสินอดมาราธอนถือสินอดอย่างมากมายละหมาดแข็งซื้อถือสินอดแข็งซิกรุลลอซิกเกตอ่านกุรานโซดาก็ทําความดีต่างๆอย่างมากมายผมถามท่านพี่น้องว่าคนกลุ่มนี้ท่านพี่น้องจะจะว่าอย่างไรท่านพี่น้องก็จะบอกโอ้คนกลุ่มนี้เป็นคนดีมากเลยเป็นคนที่ดีประเสริฐเป็นคนรักของอร้อยอย่างแน่นอนท่านพี่น้องก็จะว่าอย่างนี้แต่ถ้าผมบอกว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นชาวนรกท่านพี่น้องจะว่าผมว่ายังไงบ้าง แตท่านพ Ph Ph ok <Therm aan. S 1> ี่น้องก็จะบอกอาจารย์ชริปนี่โหอาจารย์ชริปเร็วมากแล้วท่นูอย่างนี้คนกลุ่มนี้อาจารย์เองก็พูดว่าเขาทําดีต่างๆนานาและอาจารย์มาบอกเขาเป็นชาวนรกได้ยังไรท่านพี่น้องจะว่าผมใช่ไหมท่านพี่น้องจะประนามผมใช่ไหมแต่ถ้าผมบอกอ่ะผมไม่พูดก็ได้นบีพูดว่าคนกลุ่มนี้เป็นชาวนรกท่านพี่น้องจะว่าไงท่านพี่น้องไม่กล้าว่านบีแน่แต่ถ้าพี่น้องจะถามว่าท่านพี่น้องจะถามคําถามต่อมาอาจารย์ชริปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมัน เกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นกับคนกลุ่มนี้ที่ทําดีอย่างมากมายแล้วท่านนาบียังบอกเขาเป็นชาวนรกพี่น้องต้องถามคำถ,ถามนี้อย่างแน่นอนเลยและสิ่งที่ผมพูดเป็นจริงนะมีคนอยู่กลุ่มนึงที่ท่านนาบีได้บอกเอาไว้ล่วงหน้าว่าจะเกิดคนกลุ่มนี้ขึ้นชื่อว่าคอวาริชเอาแล้วท่านพี่น้องไม่ต้องสนใจชื่ออะไร ประเด็นก็คือว่าจะเกิดคนกลุ่มหนึ่งขึ้นที่ท่านนาบีบอกเอาไว้ล่วงหน้าจะเกิดคนกลุ่มนี้ขึ้นเขาจะละหมาดจะทําอิบาดัตกันอย่างมากมายแต่ท่านนาบีก็บอกว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นสุนัขก,กีฬาบุญนาร์าจะเป็นสุนัขในไฟนรกนบีว่าเจ็บเป็นสุนัขในไฟนรกท่านนบีน้องแปลกใจไหมละหมาดถือศินอดทําอิบาดัตทําความดีอย่างมากมายแต่ทําไมนบีบอกว่าเขาเป็นสุนัขในนรกนี่นบีพูดผมไม่ได้พูด ถ้าพี่น้องได้ข้อคิดอะไรมัง่งจากหะดิษต้นนี้ฮะดิษเชื่อถือได้นะสืบสายรายงานแล้วเชื่อถือได้ตรวจสอบแล้วเป็นสุนัขในนรกทําไมนบีว่าเขาแรงถึงขนาดนั้นคําตอบก็คือว่าการกระทำเนี่ยผมเน้นอยู่เสมอว่าในอิสลามเนี่ยหลักๆห,หนึ่งความเชื่อต้องตามสารลับสองสารคือบุคคลสามร้อยปีแรกนับจากท่านนาบีไปสามรอปีแล้วก็ เป็นอุลามะที่อยู่ในยุค300ปีแรกนะครับเราจะต้องตามเขาในเรื่องไหนบ้างหนึ่งด้านอัติดะหลักความเชื่อหลักการศรัทธาต้องตามสรับตามกลุ่มอื่นหลงหมดสองแนวทางหรือมันฮัจแนวทางในการทำงานศาสนาจุดยืนที่เราจะมีต่อกลุ่มบิดเบือนเราจะต้องมีจุดยืนอย่างไรเราจะต้องรักใครเราจะต้องเกลียดใคร แนวทางสารลับมีไว้ข้อที่สองสามหลักปฏิบัติหลักฟิกหลักปฏิบัติก็ต้องตามสารลับแต่ไอหลักปฏิบัติมันมาโล่สุดมันมาท้ายสุดสําคัญน้อยสุดท่านพี่น้องเพราะฉะนั้นคนที่กลุ่มเนี่ที่ผมบอกในเทนบีบอกว่าเป็นสุนัขในนรกนี่เขาได้แค่ข้อสาะอิบาด,ดทาดีอย่างมากมายปฏิบัติความดีอย่างมากมายได้ข้อสมแต่ข้อหนึ่งกับข้อ2ของเขาเละเน่าพี่น้อง เละเน่าไม่ตามสารับเรียบร้อยเลยจบจบเฮตจบเชงโบเลยเรียบร้อยเลยจบหมดเลยอีบาดัตที่ทำเนี่ยหมดโมฆ ok ะหมดเลยอัลลอมใไม่รับเป็นสุนัขในนรกไปเลยเพราะฉะนั้นท่าพี่น้องเราเนี่ยจัดคไขยอวชนหรือจะจัดอบรมอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องศาสนาไม่ใช่มาเน้นข้อ3อันดับแรกนะครับพี่น้องต้องเน้นหนึ่งกับสอง หลักอะกีดะหลักการศรัทธาเป็นอย่างไรมีรายละเอียดอะไรต้องเชื่อเกี่ยวกับอัลลอฮ์ให้ถูก 2. แนวทางแนวทางในการทํางานศาสนาจุดยืนที่เราจะต้องมีต่อคกลุ่มคนต่างๆจุดยืนที่เราจะต้องมีต่อกลุ่มบิดเบือนต่างๆเราจะต้องมีจุดยืนยังไงสรับเขามีแนวทางให้เราจะต้องรักใครเราจะต้องเกลียดใครสรับมีแนวทางให้เพราะฉะนั้นถ้าถ้าอันที่สามนี่โอ้โหแจ๋วเพอร์เฟกต์เอ็กซ์เซเลนต์มุมตัส ดีเยี่ยมยอดเยี่ยมแต่สองข้อแรกนี่ตกสอบตกไม่ผ่านครับพี่น้องไม่ผ่าน,านเหมือนกลุ่มข,ขอวาริชที่นาบ,บีบอกเป็นสูนักในนรกเนี่ยแหละเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์อามินเสริมรแต่ที่ผมได้บอกไปอาจารย์มินเชิญทักทายพี่น้องก่อนครับ b i s m i l l a h i r a h m a n i r a h i m a l h a m d u l i l l a h i r a b b i l a l a m i n wabihinastain ลาฮฮวววะะะะลลลลลาาาตอิิิบ حول ولا قوة إلا ม ا ل ل ه العلي العظيم أما بع ا ل س ل มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับอาจารย์ครับอาจารย์ชะะรรีฟอาาจจย์เสริมเลยครับคือพี่น้องจำในสิ่งที่อาจารย์ชะรีฟพูดไว้นะพี่น้องจำกฎเกณฑ์ข้อสรุปข้อตัดสินภาพรวมทั้งหมดที่อาจารย์ชฉลิมพูดไว้ให้ดีเพราะมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ผมจะพูดอาจารย์ชฉลิมผมคงต้องขออนุญาตอาจารย์ชฉลิมหน่อยจะขอทำอะไรอาจารย์ เออมันเงี้ยครั้งนี้เนี่ยผมอาจจะขอเน้นเรื่องเชียะอย่างเดียวเนี่ยเน้นเน้นที่ว่าเน้นเน้นที่ว่ามิตินี่ไม่ใช่มิติวิชาการละมิติไหนอะมิตินสิหัตมิติเตือนผู้ที่ขัดขวางอ๋อผู้ที่ขัดขวางการต่อสู้ของเราที่จะต่อสู้กับเชียะอืและผู้ที่เป็นตีนเป็นมือเป็นลูกหาเป็นลูกไพร่พลให้กับเชีอะมาตลอดอ๋อคือ อาจารย์เชริฟอาจารย์จะเตือนคนของเราใช่ไหมเตือนคนของเราอผมไม่หวังเลยกับเชี้อันที่เชื่อมเกลียดผมผมรู้โทรมาถามผมทุกวันผมรู้มันเกลียดเขาเกลียดอาจารย์ใช่เป็นธรรมดาอยู่แล้วเขาเกลียดอาจารย์เหมือนเขาเกลียดจิ้งจกไตมียญา่นแหละใช่เหมือนที่เกลียดสลับมันเกลียดซอบ้านจะไปหวังอะไรคนเนี่ยอาจารย์ใช่ไหมเรยแต่ประเด็นก็คือมันเงี้ยอาจารย์เชริฟวันนี้ไม่หมดต่อพรุ่งนี้ต้องเอาให้เคลียร์เอาเอาให้เคลียร์เลยเอาคือมันเงี้ยอาจารย์เชริฟเอาให้เป็นวิชาการเอาเป็นวิชาการเลยนะอาจารย์เชริฟรู้ไหมผมเจ็บแค้น ผมรู้สึกเสียใจมาตลอดอว่าการที่ชีอะเผยแพร่ลัทธิของเขาในประเทศไทยเนี่ยอาจารย์เชริฟส่วนหนึ่งและอาจจะเรยียกว่าส่วนสําคัญเลยก็ว่าได้ครับเขาไม่ได้เผยแพร่ตามลําพังอาจารย์เชริฟการที่เขาเอาลัทธิอุบาทล,ลัทธิชั่วของเขาซึ่งเราเคยได้พิสูจน์มาแล้วนะว่าพวกชีอะมีอันตรายด้านหลักการศรัทธาเพียงใดเนี่ยรเราได้พิสูจน์มาหลายต่อแล้วการที่เขาสามารถเอาลัทธิชั่วนี่มา แพร่กระจายอยู่ในหมูนั่นหมูนี่อย่างเงี้ยม,มันมีปัจจัยมาอยู่สองประการอาจารย์สริปปัจจัยที่ทําให้แพร่เนี่ยนะใช่ที่ทําให้พวกนี้แพร่เนี่ยม,มีอยู่สองประการครับปัจจัยที่หนึ่งคือพวกซุนนีไซียะเนี่ยแหละแปลว่าอะไรพวกซุนนีชั่วซุนนีเลวที่ทรยศต่ตอหลักการอิสลามผมพูดตามจุดยืนสัตอาจารย์สริปอาจารย์จะจะจะ,จะ,จะ,จะยังไงเขาไม่ดียังไงเดี๋ยวคือพี่น้องคนพวกนี้เป็นซุนนีในเง่าอากีดะ พัพรวมทั่วๆไปลักศรัทั่วๆไปข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่งอเลาะข้อสองเราซุนเลยหกข้อที่พี่น้องเรียนะถือทั่วๆไปแล้วก็ละหมาดก็พอจะตรงตามสุนัขบากแต่จุดยืนของเขามันไม่มีอาจารย์ชริปมันฮัจมันฮัตข้อสองข้อสองจุดยืนที่จะต้องผูกมิรกับคนที่อเลาะสั่งให้ผูกและจะต้องเป็นศัตรูกับคนที่อเลาะสั่งให้เป็นเขาจะไม่มีข้อสองเขาไม่มีเขาไม่มีชีะอ์แร่กระจายกับคนพวกนี้ได้ประการที่หนึ่งคือชีะอาจะยืมไอ้คนพวกเนี้ยไปเป็นฐาน ให้ชียะมันเดินหน้าได้<อ>ในสังคมซุนนีอย่างเช่นไปไปเอาเงินยัดปากยัดกระเป๋าตังไอพวกด็อกเตอร์ทั้งหลายน้ำเน่าบางคนเนี่ย<อ>ให้มาเป็นหน้าฉากเวลาบรรยายชีอะสถานทูตไอประเทศชีอะไม่ต้องออกชื่อประเทศนะนะสถานทูตประเทศชีอะจัดงานบรรยาย,ยก็ไปดึงไอด็อกทั้งหลายเนี่ยมานั่งพูดอย่างเงี้ยพูดพูด เพื่อที่จะได้ดึงสุนีเข้าไปไปเข้าวงไงคือพวกด็อกเตอร์พวกนี้คือเหมือนกับเหมือนกับคนหลงไหลในตัวเขาแล้วก็เหมือนกับโอ้ด็อกเตอร์นั้นด็อกเตอร์นี่นะผมชาวบ้านไม่รู้อออดาจารย์ชาวบ้านไม่รู้ไงใช่ก็เลยไปหลงขนาดด็อกเตอร์คนนั้นจะนั่งกับชีอา์ได้เลยจาชริปท่านโลกเนี่ยเป็นด็อกเตอร์ได้แค่นี้นะผมถอดคำว่าผมแบบแทบไม่อยากเรียนด็อกเตอร์้วยนแต่อพูดประชดประสนคือทำลายแนวทางสารลับหมดเลยใช่ดูถูกระบบการศึกษาด้วยแต่เอากันจริงๆริอ่ะ เรียนด็อกเตอร์มาทำไมความความรู้ได้แค่นี้เดี๋ยวอาจารย์อาจารย์บอจา์<ม>พูดตามแนวทางสลับกันกับอาการกกริยอาจารย์ที่บูบูอย่างเงี้ยสรลับเขาทำงี้ใช่สรลับเขาทำกันอย่างงี้อาจารย์เชริฟ<ด>ใน<อ>รายละเอียดโอ้มากมายอาจารย์เชริฟสลับในทั้งดา่าทั้งคือสลับในด้วยความเค้นด้วยความหงเหนในหลักการศาสนาไงเดี๋ยวผมชี้แจงพี่น้องนิดนึงนะ คือเวลาเราพูดกับพี่น้องมุสลิมด้วยกันพี่น้องอะลิสซุนนาเนี่ยอะลิสซุนนานะขอยุ้าว่าพี่น้องอะลิสซุนนาเวลาเราสอนให้เขาละหมาดถือชิวอตนขอให้เขาอ่านกุรอ่านสอนอธิบายเรื่องความดีต่างๆเนี่ยเราสอนด้วยอากับกริยาที่นิ่มนวลสุภาพนี่คือแนวทางสหรับส่วนในกรณีที่พูดถึงกลุ่มที่บิดเบือนหรือคนที่อ้างตัวว่าเป็นซุนนีแต่ไปเป็นฐานรองรับให ลัทธิบิดเบือนทํางานต่อไปได้เนี่ยการพูดถึงคนกลุ่มพวกนี้เนี่ยจะต้องพูดด้วยกับกริยาที่รุนแรงและตมิตรเขานี่นี่คือสาระนะคืออาจารย์ชริปอัลกุรอานเองเวลาพูดถึงกาเฟสอัลกุรอานก็แบ่งกาเฟสสองแบบกาเฟสที่เดียวเราก็จะพูดชี้นําแต่กาเฟสมุชริกนี่มันเลวมันต่อต้านนบีเราเปรียบมันปัสุสัตเอาไปหาอ่านเอาเองอาจารย์อามีนมีอาจารย์บางคนสุนนะเราเนี่ยเผยแพร่สุนนะเนี่ยเขาไปพี่เนี่าถ้าพี่น้องพี่น้องฟังให้ดีนะฟังผมให้ดีนะ อาจารย์ซุนนาบางคนผมบอกบางคนนะยกหลักฐานดิบอาจารย์ถ้าพี่น้องฟังให้ดีนะหลักฐานดิบหมายความว่าไปจับะดีต้นนั้นมาต้นนี้มาต้นนั้นมาต้นนี้มาแล้วมาปรุงสูตรเองีปน้องฟังให้ดีนะอาจารย์ซุนนาบางคนไปจับะดีต้นนั้นมากุร่านต้นนี้อาย่านี้อาย่นั้นมาแล้วมาปรุงสูตรเองเข้าใจเอาเองเพื่อที่จะตัวเองจะมาสนับสนุนตัวเองว่าโอ้ยเราต้องพูดเพราะเพราะพูดดีๆอย่างนั้นอย่างนี้แต่คําถามที่เจองถามว่าไออาย่ากุรอาดิบดิบ ฮะดิษด,ดิบๆที่ยกมาเนี่ยทำไมไม่เอาการปรุงของสลวับอตทำไมต้องปรุงสูตรเองอ่ะคืออาจารย์ชริปเสริมนิดหนึ่งอาจารย์ชริปคงเคยได้ยินว่าครั้งหนึ่งซอวบ,บ้านีเคยอาบน้ําละหมาดและล้างเท้าแบบกระปิดกระปรอยเนเช็ดเช,ช็ดลูลบๆไม่ได้ล้างตามสุนนขนาบีน,บ,นบีใช้คาพูดที่รุนแรงมากคือนบีคือนบีพูดพูดมาแบบว่าขอให้ส้นเท้าของผู้ที่อาบน้าละหมาดไว้เนี่ยแบบเช็ดเช,ช็ดเนี่ยไม่เกลี้ยงนะไม่เกลี้ยงไม่ไม่ทั่วถึงขอให้ถูกไฟนรกเผา อิหม่มามบบคอรีเอาฮะดิษนี้ไปบันทึกในชื่อบาบที่มีความหมายว่าชื่ออะไรชื่อบทชื่อชื่อบทหมวดหมู่ฮะดิษที่มีความหมายว่าอนุญ,ญาตให้ใช้เสียงดังในการสอนศาสนาอ,อิหม่ามบบคอรีเป็นนักฮะดิษอย่างที่เรารู้กันบุคอรีเนี่ยอันดับหนึง่งนัมเบอร์วันเลยฮะดิษของอิหม่ามบุคอรีอิหม่ามบบคอรีเอาฮะดิษต้นที่อาจารย์มินยกอะที่ท่านนบีว่าคนที่อาบนรมานไม่ั่วถึงให้ไฟนรกกินส้นเนี่ยอิหม่ามบบคอรีเอามาเป็นหลักฐานว่าอนุญาตให้สอนศาสนาด้วยเสียงดังได้ ทีนี้เข้าเรื่องเข้าประเด็นนิดนึงอาจารย์ก่อนจะเข้าประเด็นอาจารย์ทีนี้ถ้าพี่น้องฟังให้ดีนะผมขอย้านะครับที่น้องต้องระวังให้ดีแม้ว่าจะเป็นอาจารย์สุนนะก็ตามอาจารย์สุนนะหลายท่านยกหลักฐานดิบขอย้ําว่าหลักฐานดิบคือยกหะดิษมายกกุรานมายกหะดิษจะมายกกุรานมาเพื่อจะมาสนับสนุนสิ่งที่ตัวเองจะเอาแต่คําถามคือกุรานเดบบๆอายะกุรานเดบบๆหะดิษเดิบๆที่ยกมาย่าปรุงเองทําไมไม่เข้าใจตามสารลับ ว่าสารพูดกับคนกลุ่มนี้ต้องใช้อากับกริยาเสียงอย่างไรเวลาพูดกับคนอีกกลุ่มหนึ่งเขาใช้อากับกริยาเสียงทําเสียงดังหรือเสียงค่อยหรือนอบน้อมอย่างไรอย่าปรุงหลักฐานเองปรุงหลักฐานเข้าใจหลักฐานตามสารพูอย่าปรุงหลักฐานตามความเข้าใจตัวเองอาจารย์ชอริป,ปที่นี้เข้าประเด็นผม,อมบอกแล้วนะว่าจะมีพวกที่หนึ่งที่เป็นสื่อที่ให้ชีะห์เนกระจายตัวในสังคมบ้านเราคนพวกนี้ต้องรับผิดชอบต่อนหละ แล้วผมขอตักเตือนท่านถ้าท่านรู้อยู่แก่ใจว่าท่านเป็นอะไรกับชีอะอยู่ท่านต้องรับผิดชอบต่อเหรอในฐานะที่ท่านทําให้ลัทธินี้กระจายตัวอาจารย์ถ้าเขาอ้างว่าผมไม่รู้ชีอะห์เลวยังไงชีอะห์เบียดเบือนยังไงไม่รู้แล้วทาไมไม่เรียนล่ะเป็นดังตือด็อกเตอร์นะฮะด็อกเตอร์ดุนยาด็อกเตอร์ดุนยาคือจริงๆอาจารย์เขาไม่รู้ไหมเขาดูรายการแล้วบางทีก็มีแต่เขาป้านพักเดียวเลยไงอ๋ออาจารย์อาจารย์ฟาริดเคยพูดไม่รู้ก็ถามสิเสือกเถียงทําไมเรื่องชีอะเนี่ย อาจารย์รยฟรีเคยถูกถามที่มอภูกเก็ตอาจารย์ฟรีกเป็นโดนตลอดนะช่วงนี้อ๋อผมอ้างอิงท่านท่านเป็นมรอเชีย <laughs> <laughs> อาจารย์อาจารย์อาอาาจจรย์เสีย<ช>อะไรต่อไปเชิญคือนี่คือพวกที่หนึ่งยกตัวอย่างไปสื่อเอาเองเป็นใครนะคือเนี่ยอาจารย์ชริดถ้าตามสารลับเนี่ยสารลับสั่งให้ออกชื่อแล้วนะแต่เรายังเบาโอ้โหเรายังเบายังเบานะผมยังอดทนนะยังเบากว่าสารลับไม่อยากจะทําให้ทีวีมันสั่นไม่ได้ออกชื่อนะใช่ไม่ได้ออกชื่อถ้าตามสารลับต้องออกนะถ้าตามสารลับต้องออกโอ้โห ยกตัวอย่างนิดนึงเอาอีกนิดนึงอาจารย์ชริปอิหม่ามดารีมีเราเคยพูดเล่นสลับท่านเล่นสลับเคยด่าพวกที่เป็นศัตรูกับอัลีซุนน่เหมือนหมูเหมือนหมานนัเคยด่ามาเยเพราะไอ้นี่มันดื้อคือมันดื้อเนี่ยสลับไม่ได้หวังว่าจะให้เขาได้รับผิดายะแล้วมันปิดหูปิดตาแล้วแต่สลับต้องถล่มต้องหักล้างให้คนรู้ว่าไอ้นี่มันตัวตัวเล้วใช่ไหมตัวเล้วต้องประจานให้รู้ที่นี้มันเงียอาจารย์ชรนี่คือพวกที่หนึ่ง เนี่ยประเภทนี้มีด็อกเตอร์หลายคนเนี่ยมีมีด็อกเตอร์คนหนึ่งไปเป็นฐานในเชียไปออกสนับสนุนเชียพูดเชียเชียพูดเชียอย่างนั้นอย่างนี้ทีวีบางช่องเนี่ยก็ต้องระวังอขอพูดนะพี่น้องไปซื้อมาเองทีวีไหนอืทีวีบางช่องเนี่ยออะร,ระวังเรื่องอะไรระวังเชียแทรกเข้ามาในทีวีผมเตือนพี่น้องไห้นะเราไม่ได้ต้องการจะบ่นทําลายเพราะศาสนาอิสลามมันต้องบกป้องถ้าวันนี้ต้อง ถึงขั้นแตกก็ถึงต้องแตกครอาจารย์ถ้าเราเปิดทีวีเพื่อยืนหยัดในแนวทางสุนนะแต่เราทําลายอากีดาสลับในจบจบไม่มีแล้วเอาอากีดาชีอ์มาแทนไม่มีความหมายอาจารย์ชริฟจะจบนะอาจารย์ชริปน้ําชาถังหนึ่งใส่ย,ยาพิษก็ไปสองหยดก็ไม่มีใครกินแล้วเรียบร้อยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเราเรียกร้องนะให้ให้ยืนหยัดในแนวทางอาจารย์ชริฟทีวีบางช่องสอนสุนนะหมดแหละตั้งแต่สอนเอาแปะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยสอนสุนนะแต่เป็นสุนนะที่ไม่มีภูมิคุ้มกัน งงเป็นสุนนัขแค่อีบานาะเป็นสุนนะแค่แค่เรื่อง,องฟิกเ,เรื่องละหมาดสุน,นาอยังไงไอยาพิษนี่เข้ามาทีเดียวไอสุนนขเ้าสิ์เซพังหมดเลยเพราะไม่มีวัคซีนเพราะไม่มีวัคซีนทีวีบางช่องมีสายผมโทรมาบอกเขายืนยันคนนี้ก็เป็นแกนนําที่ต่อสู้ชะ้์แต่แกไม่ขอให้ผมออกชื่อทีวีบางช่องไปเอาหนังชีะอาฉาย แล้วหนังเกี่ยวกับอากีดะาหนังเกี่ยวกับเรื่องฮะดิสกอดิสคมที่เราเถียงกันอยู่หนังที่ทาลายอากีดะาน<ว>กทำลายาอากีดาแล้วหนังเวลามันดูแล้วมันมันขึ้นมันเคิร์มอย่กับมันรังสอนเราอิมชั่น,<อ>นมันขึ้นไงอารมณ์มันเราอารมณ์ไงใช่แล้วใครรับผิดชอบอ่ะก็อาจารย์ที่สูตรนบีเนี่ยไหนอ่ะรับผิดชอบก็ต้องพูดให้ตรงไปตรงมาแหละใช่ถ้าทีวีมุสลิมเนี่ยบ้าบ้าบอเอาเชียร์มาออกแล้วเราก็เราก็ไม่ยอมนะคือถ้าทีวีมุสลิมเอาเชียร์มาออกเนี่ย ซึ่งมันไม่เป็นไปไม่ได้เลยละไม่มีพอเขาเอาเรามานั่งไม่มีวันเลแลว <c oughs> ชีอะเข้ามาผมต่อยแน่ <c oughs> ดันเข้าทีวีนะหร,หรือถ้าเอาคนสนับสนุนชีอะเบื้องหลังมา,ออ,าออกเ่ยนะทีวีบางทีวีนี่โดนสองกระทงเอาหนังชีอะมาออกไปเอาไอ้ตัวสนับสนุนชีอะไปเป็นพิธีกรไปเป็นวิยากออเนี่ยพี่น้องจําไว้นะระวังทีวีนี่ไว้เราเรียกร้องนะถ้าพี่น้องอื สารลับนี่เขามีสามนะสำคัญสุดอากีนะสองเนี่ยไม่ใช่ฟิกนะมันฮัจแนวทางที่อาจารย์มินพูดถืออยู่โอเคแหละทีวีนั้นเรื่องอื่นเขาสอนดีอัลฮัมดุลิล่ะสอนตามสุนนะเราก็ชื่นชมไปแต่เรื่องนี้มันชื่นชมไม่ได้อาจารย์ความเสียหายความเสียหายมันอันตรายมันมหาศาลมันอันตรายมันอันตรายและไอเชียเนี่ยมันมาอย่างเงี้ยมันนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆคือเขาดีพรมเลติกเขาเป็นการเมืองเขาเป็นการทูด แต่เราเนี่ยไม่รู้เป็นการอะไรไม่ทันเขาไม่เป็นการสักอย่างเขาเป็นเขาเป็นนักการทูตอาจารย์ใช่เขาจะไปเอาไอ้ประเภทด็อกเตอร์ดูแล้วมันขลังขลังคืออาจารย์เขาเป็นเขาแหละสตร а т จ г ียุทธศาสตร์ในการทํางานของชีอาเนี่ยท่านพี่น้องมันแยบยนนะมันหลายขั้นตอนนะเขาไม่ใช่มานั่งบรรยายอย่างผมอาจารย์อามินอย่างเดียวนะเขามียุทธศาสตร์ในการเผยแพร่และที่ชีอา์นี่ยหลายหลายยุทธศาสตร์ใช่แต่เรานอกจากจะไม่เป็นยุทธศาสตร์และรับมือไม่เป็นแล้วยัง เตืนเข้ามาในทีวีอจะว่ายังไงอะยกตัวอย่างมีด็อกเตอร์คนหนึ่งเขาขอมาไม่ผมบอกชื่อ,อเขาไม่ออกก็ไม่ออกอืมีมด็อกเตอร์คนหนึ่งดูพฤติกรรมนี่ไว้แล้วก็ไปปรับใช้กับด็อกเตอร์คนอื่นถ้ามีแบบนี้พี่น้องบอยขอดไปเลยคนแบบนี้ไม่ต้องไปเอากับมันสารพูดสารพูด,พดนี่คือจุดยืนสารพดมันเป็นอย่างนี้คืออาจารย์ไม่ได้พูดตามอารมณ์ตัวเองเอางี้ดีกว่าคืออาจารย์เฉลีสถานทูตของบางประเทศที่เป็นประเทศเชียร์มันจัดบรรยายหัวข้ออะไรนั่นไมอาจารย์เฉลี ปรัชญาการเมืองในทัศนะอิหม่ามโคไม่นี่อ่าอาจารย์ฟาริดบอกว่าโคใช่ไหมเนี่ยโคใช่หรือไม่เนี่ยในในสำนวนาอา,า,าจารย์ฟา,าร,ฟริดตลอดอเลยคืนนี้ใช่ไหมโคไม่นี่ปรัชญาการเมืองแล้วปรัชญาการเมืองโคไม,ม่นี่เป็นปรัชญาอะไรอ่ะอปรัชญาอิหม่ามปรัชญาการเมืองอะไรโคไม่นี่บอกว่าแท้จริงแล้วนะอินนาอิมมัดอิมมะอิสนาอาชริยาของเราเนี่ย อัฟบอลลุมินอัมบิยะวรรซูลแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรแท้จริงแล้วอิหม่ามสิบสองนะประเสริฐกว่าบรรดาน,นาบีบรรดารอซูลเนี่ยปัญญาอะไรกันเมืองเนี่ย,โโยนี่คือสิ่งที่อยู่ในหนังสืออัลฮุกูมาอัลอิสลามีะหน้าที่ห้าสิบสองเขาม่ได้เขียนยและอาจารย์ยกมาและได้ด็อกเตอร์นี่ไปบรรยายด้วยอ๋อไปบรรยายด้วยไปบรรยายด้วยโอ้โหอ้างไงรู้ไหมอาจารย์ชเฉล็บ้างไงรู้ไหม,อ,มอ้างยังไงอ้างยังไงใครอ้างด็อกเตอร์คนเนี้ยผมไม่เชื่อ แต่เราทางานชีอะ์ได้ทาไมมุสลิมทางานกาเฟ่ได้ทำไมทำงานชีอะ์โอ้โหนี่นี่ไม่เป็นแนวทางสรับเอาเอาชีอะมาเทียบกับกาเฟ่าจแจะถากาเฟ่มาดานบีมุฮัมมัดบอกผมว่าไม่ไปกาเฟ่ที่เราทํางานกาเฟ่อะไรอาจากาเฟ่ที่ไม่ใช่ศัตรูกาเฟ่ที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเขาไม่เขาไม่ได้ทาลายอิสลามไม่ได้ตั้งตัวเป็นศัตรูอิสลามกาเฟ่ที่ทาลายอิสลามจะไปซื้อขายกับมันยังไม่ได้เลยอาจารย์เฉลี่ถ้าทำลายทางตรงแล้วเนี่ย แล้วเงินที่ซื้อขายเนี่ย,เ,ยเอาไปทาลายอิสลามเนี่ยแนวทางสัลับก็ไม่รู้ตักกะก็ยกมาเพียบกันผิดแล้วแต่ชริฟดูนะดูคำดูข้อยืนยันคําพูดของท่านอาจารย์อบิดีฮัันอาจารย์อาบ,นานาอาบนาันเป็นอีกคนหนึ่งที่ต่อสู้อ,อยู่บนแนวทางสลับอาจารย์อบิดีฮััน์พูดว่าจําไว้ให้ดีพวกสลับพวกซุนน่าเนี่ยจริงๆแล้วเป็นพวกเดียวที่พูดอะไรไม่ได้เลยเข้ากับพวกบิดาอื่นไม่ได้เลย เป็นตัวแปลกอยู่ตัวเดียวเพราะจะไปเข้าความผิดไม่ได้นี่คือลักษณะสารลับแต่พวกบิดาอื่นเนี่ยเข้ากับบิดาอ่กันเองหมดแล้วดูนะคําพูดเจ้าของคําพูดที่ว่าทํางานอาชีพได้เพราะทางานกาแฟยังได้เลยนผมเป็นมุสลิมไหมถามก่อนในทัศนคุณเป็นผมจะจัดบรรยายหัวข้อปัญญาการเมืองตําแหน่งผู้นําในทัศนะอินโตเมียคุณจะมาหมผมจะเชิญไม่มาไม่กล้ามาหรอกเพราะอะไรรู้ไหมอาจารย์พี่เพราะมันเป็นสารลับ มาเชียอิมนไตเมียเดี๋ยวไปขัดแย้งกับบิดาอีก,กลุ่มหนึ่งเนี่นี่นคือความเลวของคนพวกนี้คือเข้าเข้ากับคนอื่นได้หมดใช่แต่เข้ากับแนวเข้ากับ,บความพิษน่ะได้หมดแต่แนวทางสลับไม่เอาเข้าไม่ได้เนี่ยคือคือถ้ามาแนวทางสลับเนี่ยมันหมายความว่าต้องทําใจว่าจะเป็นศัตรูกับหลายหลายกลุ่มใช่แต่ถ้าแต่ถ้าเราเป็นมิตรกับกลุ่มที่บิดเบือนทั้งหลายใช่ก็ทำใจว่าเราจะเป็นศัตรูกับแค่คนกลุ่มเดียวคือแก่กลุ่มที่แนวทางสลับเดี๋ยวพี่น้องฟังนงฟัง วันต่อมาผมจะยกคําพูดสลับหนึ่งที่เป็นสัจธรรมสาลับบอกว่าอย่างน้อยที่สุดในยุคที่สลับมีชีวิตอยู่เนี่ยมีอยู่ห้าพวกละที่รุมสลับอยู่ห้าพวกห้าพวกนี้ก็หนักนะกันเดี๋ยวหมดเวลาหมดเวลาห้าพวกเดี๋ยวพี่น้องติดตามชมห้าหกพวกในวันในในครั้งถัดไปดีกว่าหมดเวลาแล้วนะครับผมไม่ต้องสรุปอะไรแล้วพี่น้องจากลากันเลยดีกว่าตรงนี้จนกว่าจะพบกันในครั้งต่อไปวะบิลไลต์ฟิกวันฮิดายอุสสาลามุอะลัยกุมวะระห์มะตุลลอฮ์วะบเระกาตุ All right.